ทำไมทำแบบนี้เนี่ย
ฟังก่อน เดี๋ยว
พี่กอน
โอ้ย ทำไมมาช้านะ
เกือบมาไม่ถึงแหละ
ไม่เลยมาเนี่ย
ไปแวะเปลี่ยนชุด มันไม่สวยอ่ะ
เรื่องเยอะ
ทหารไปในสุโขทัย กลับมาทะเลาะกันแบบนี้ เรื่องราวครั้งนี้ ใครจะอธิบายให้เราฟังได้บ้าง
เออกระหม่อม
กระหม่อมฉันพระเจ้าค่ะ
กระหม่อม
กระหม่อมฉันให้ความจริงได้
ว่ายังไง
ในระหว่างเดินทางมาขึ้นเฝ้าพระองค์ท่าน กระหม่อมฉันกำลังเดินผ่านอุทยานหลวงได้ยินเสียงจวบจ้าบจวบจ้าบจวบจ้าบ นึกว่าใครเข้ามานั่งทานส้มตำกัน ด้วยความที่อยากทานด้วยเลยแหวกพุ่มไม้เข้าไปดูเท่านั้นแหละพระเจ้าค่ะฝ่าบาทกระหม่อมฉันเห็นทั้งสองตาเลย เห็นองค์หญิงศรีสุรางและไอ้สิงหลากำลังนั่งจุ๊บขี้ฟันกันอยู่เลยพระเจ้าค่ะด้วยความปรารถนาดีกระหม่อมฉันว่าสิงหลาท่านทำอย่างนี้มันไม่ถูกต้องใครเขาเดินผ่านไปผ่านมาไม่ดีไอ้สิงหลาโมโหกระหม่อมฉันไม่ฟังกระหม่อมฉันไล่เตะปากกระหม่อมฉันมาหากพระองค์มาช่วยกระหม่อมฉันไว้ไม่ทันกระหม่อมฉันคงปากฉีกถึงรูหู
ฮะ
รูหู
โอ๊ยตายจริงล่ะ จริงไหมคะ ปัดสิ
ก่อนที่เราจะถามเจ้าสิงหรา
เจ้าพี่
ก่อนที่เราจะถามท่าน จะถามมึงก่อนมึงเป็นอะไรเนี่ย เขาเล่ากันอยู่เนี่ย
ก็เล่าสิทำไมล่ะก็ทำท่าประกอบให้
อ๋อ เป็น acting ประกอบ
acting มันมันช็อกอะ
จะเอาตุ๊กตาทองคำเรื่อยเนี่ย
เฮ้ย
สิงหรา
พระเจ้าข้า
ที่เฮียพระศึกกล่าวมาเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
ขอเดชะ นิสัยใจคอกระหม่อมเป็นเช่นไรพระองค์น่าจะรู้ดีไอ้ความคิดชั่วๆแบบนี้ไม่มีในหัวกระหม่อมพระเจ้าค่ะ
แก้ตัว กล้าทำแล้วไม่กล้ายอมรับทำไมไม่ต้องมาแก้ตัวจ้ะ
กระหม่อมไม่ได้แก้ตัว กระหม่อมไม่ได้แก้ตัว
เวลาที่ทำอะไรอ่ะหัดยอมรับความจริงซะบ้างเขาเห็นนั้นสี่ตาเนี่ยสองคนสี่ตาเท่ากับสี่ตาแสดงว่ามันยืนยันได้แล้วว่าเธอทำผิดอ๋อ
กระหม่อม
ทำอย่างนี้คืออยากจะแก้ตัวไม่อยากให้คนอื่นมองว่าตัวเองไม่ดีใช่ไหมอ๋อรู้แล้วคนเรา
กระหม่อมไม่ได้แก้ตัว
เอาเป็นว่ากูกลับแล้วกูกลับแล้ว
ที่นะมันเป็นเนี่ยอะ เจ้าพี่
มึงไปเอามาทำเมียได้ยังไงวะเนี่ย
มานี่ก่อน
พูดน้ำไหลไฟดับ
องค์หญิงกำลังใส่ความกระหม่อมนะกระหม่อมไม่เคยแก้ตัว
ไม่ต้องเถียง
แก้ตัวไม่เป็นถ้าแก้ผ้าเป็นเอาไหม
ไม่ต้องมาใกล้พี่ไม่ต้องมาใกล้พี่ พี่กางเกงหลุดก่อนมันอีก
ไว้ใจใครไม่ได้สักคนหนึ่ง เจ้าพี่เบคัง
หืม
เจ้าพี่ต้องตั้งสติได้ฟังเมียให้ดีนะเอาจริง
พี่ตั้งสติตลอดเลยอยู่กับเธอเนี่ย
จริงๆนะ
ฮะ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นผมฉันคิดว่าผู้หญิงกับผู้ ชายเนี่ยเราจะมันนัดเจอกันมันเป็นเรื่องบังเอิญเกินไป
ขนคอเนี่ยแบ่งขายไหม พี่ชอบจริงเลยขนคอเนี่ย
นี่ก็ ตั้งสติมาดิ
เออเอา ว่ายังไง
หม่อมฉันคิดว่าเขาต้องมีการนัดแนะกันแน่เลยเพคะ
เออ นัดกัน
สิ่งแรกที่นัดแนะกันได้ก็คือ จดหมายเพคะ
จดหมาย
ต้องมีจดหมายทางเดียวเท่านั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวเมียจะจัดการให้ทุกสิ่งอย่าง
ยังไม่พูด
เดี๋ยวเมียจะรับจบเอง นะเพคะ ยังไม่เคลียร์อยู่เฉยๆนั่งเฉยๆ
กูยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
พูดกูได้ไง
เปล่าพี่คิดในใจจ้ะ
ไม่ต้องพูด
คิดในใจ
พระพี่นางเอาจดหมายมา
ทำไม จดหมายอะไรฉันไม่รู้เรื่อง
จดหมายที่นัดกันอะ
อ๋ออย่าบอกนะว่าทั้งหมดมันเป็นแผนการของเธอใช่ไหม
แผนการอะไรอย่ามาพูดเยอะเอามา ได้
สารเลว
แล้วยังไง ทำไมเหนอทำไมเหนอ
อืมลอยหน้าลอยตา
สิงหรา เรื่องเยอะไม่รู้จะเตรียมเลย ไม่ทันหมดก็ซื้อสิ เอาจดหมายมา จดหมายอยู่ไหน
เดี๋ยว องค์หญิงจะหาทำไมองค์หญิงเขียนไงก็บอกเขาไปเลย
ว้าย
ไปรับรางวัลนนเขาให้ไม่มองเลย
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บ ตบซะดีไหมหลังแหวนซะดีไหม
โอ้โห เป็นลิเกที่น่ารำคาญ
แต่ว่าหนูทำไม่ได้หรอก เพราะว่าเพราะว่ามันหล่อเกิน ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณ
กูก็เริ่มสงสัยแล้วว่าสรุปใครมีชู้กันแน่เนี่ย นี่เขาก็นิ่งซะเหลือเกินเมียหลวงคุณนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ ครับ
ขอเวลานิดนึงครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ
ขอเวลาสักครู่นะครับ
สำหรับสำหรับรางวัลนะครับ ขอเวลานิดนึงครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
อืม
ค่ะขอบคุณ
ครับผม
เร็วเข้า จดหมายอยู่ไหน อย่ามาทำนะ จะอย่ามาจับมือได้ไหมปล่อย ปล่อย เนี่ยอย่ามาทำ
เฮ้ย
เจ้าพี่ นี่คือจดหมาย นี่คือจดหมาย เจ้าพี่อ่าน และตั้งสติอย่าใจร้อน เมียจะนั่งเป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้นะ
กูก็ยังไม่ได้เป็นอะไรสักอย่างเลย เอ้าท่านพี่ในเมื่อเราได้จดหมายมาแล้ว ถ้าอย่างนั้นน้องวานท่านพี่ ให้อ่านจดหมายสองฉบับนี้ให้ดังๆฟังชัดๆคนจะได้รู้ว่าใครกันแน่ที่มีชู้
ขอเดชะกระหม่อมฉันอ่านไม่ออก
อ้าว ท่านพี่ อ่านไม่ออกแล้วเข้ามาเป็นทหารชั้นผู้ใหญ่ได้ไงเนี่ย
จับใบดำใบแดงมาพระเจ้าค่ะ
ไม่ได้สอบเข้ามาเหรอ
ไม่เลยแม้แต่สักนิด
แล้วไปจับใบดำใบแดงยังไงเนี่ย
ก็วันแรกก็จับได้ใบดำ
อ้าว
ผมก็ร้องไห้ดิ้นพลาดเลย
ไม่ได้เป็นน่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาเห็นใจไอ้หนุ่มไม่ต้องร้องไห้มึงจับมาอีกรอบหนึ่ง
เออ
ทีนี้ได้ใบแดง
เอ้าได้ใบแดงก็ได้เป็นทหาร
ก็สมตั้งใจอยากพุทธเจ้าค่ะ
สมใจอยากด้วย
กระหม่อมฉันอยากรับใช้ชาติ
โอ้อยากรับใช้ชาติมึงพูดหน้าด้านๆมึงอยากมีผัวเป็นทหารดิไม่ว่า
ขมิบปาก
หุบปาก ท่านพี่
ลืมไปมันขมิบคนละที่กัน
ทำไมอ่ะ
อันนั้นมันใช้ไม่ได้
ทรงทอดพระเนตรเองเลยพุทธเจ้าค่ะ
ได้ถ้าอย่างนั้นเราจะอ่านจดหมายสองฉบับนี้ด้วยตัวของเราเอง
เจ้าพี่เพคะ
ขอเดชะมันใส่ความกระหม่อม
มันไม่ใช่ของหม่อมฉันนะเพคะ
ฉันบอกแล้ว
และแล้วพระองค์ก็รู้ความ
ฟังก่อนฝาบาท
ว่านางเป็นชู้กันใส่เรื่องเรื่องเป็นรถปนมาแล้วท่า
ไม่จริงไอ้เหี้ยหาน
จริง
มึงใส่ร้ายกู
ไม่ได้ใส่เลย
เจ้าพี่
เรามาได้ยินกับหู เรามาได้รู้ กับตา
ไม่จริงนะเพคะ
เมียพระองค์ต่างหากก็ใส่ความ
อีเมียชั่วต่ำช้า ทำกู ชะลาเหลือลาย
เมียเปล่า
ศรีสุราง
เลยเปล่าเลยเมียไม่เคยคิดชั่วไม่ร่วมทางจมหัว ให้มอมผัว เสียหา
แก้ตัว
ยเมียกำลังตั้งท้องน้องรู้น้องถูกแกล้งเป็นเรื่องเสกสรรปั้นแต่งของนางตำแหน่งเมียซ้าย
ถ้าสิงหลาไม่ผิด
อย่ามาใส่เลย
เจ้าพี่
ก็จะไม่คิดจำนน สิงหราก็เป็น ขุนพล ไม่ใช่เป็นคนเสียหาย ก็เพราะไอ้เฮียหานศึก
เฮ้ย มึงร้องอะไรของมึงเนี่ย
ก็ร้องชื่อไง
กูชื่อเฮียมหานศึก
อ้าว
มอม้ามึงหายไปไหน
ขอโทษ
ร้องใหม่
ร้องผิดแล้วเนี่ย
เออ
โอ้ขอโทษนะใหม่นะใหม่นะ
เอาให้ดี
เฮีย
ชัดๆ
เฮียมหานศึกนะ ก็เพราะไอ้เฮียมหานศึก
ถูกต้องเดี๋ยวเอาปลาวาฬไปสิบตัว
แหม แหม TikToker ซะด้วย
เอาเลยย้อนไปด้วย
นั้นเขา ผนึกกับศรีวิกา ทั้งศรีสุรามและสิงหลา จึงถูกอิจฉาคิดร้าย
พระองค์มาเห็นกับตา ไอ้สิงหลาคิดชั่ว
มึงร้องทางไหนเนี่ย
มันแอบมาที่เอา เออ
ท่านพี่
เออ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 
เอ๊ะเดี๋ยว
เออ
พอทศพล มาทำขวัญนาคใครเล่า
ไม่ใช่ทศพลจ้ะ
ใครอ่ะ
แม่ขวัญจีบ
แต่จะเป็นผู้หญิงซะด้วยนะ
ขออีกรอบ
เอาใหม่
พระองค์มาเห็นกับตา ไอ้สิงหราคิดชั่ว
เจ้าพี่
มันแอบมาตีท้ายครัวอย่างนี้เงาหัวต้องหาย มันหุ้มเปลือก สวมกรอบสองมันมาหลอกราชา นี่มันลูกน้ำมนต์ปนน้ำท่า ไอ้สิงห์รา เร็วร้ายอย่างนี้ต้องปลดใช้กฎเทียม ไม่ใช่กล้าวเสียม เขาควาย
โอ้ยงั้นแล้วท่านพี่
เจ้าพี่ไหมคะ
ไม่เป็นความจริง
ถ้างั้นท่านพี่รับคำสั่งจับตัวหญิงชั่วแล้วก็ไอ้ชายชู้
เจ้าพี่ ผมจะถูกใส่ร้าย
จับเป็นไม่ได้ให้จับตาย
ไม่จริงไหมคะเจ้าพี่
เฮ้ยเขาไม่ฟังเราแล้ว
สิงห์ลา
เอา
ไปเลย
ไอ้สิงห์ลา
จับมือกันเลย
ไอ้ชายชู้
กูไม่ได้ทำ
เอา
ไปเดี๋ยวเด็กค่อยๆเดินท้องไส้อยู่ใจเย็นๆสิ
ฉันไหวอยู่แล้ว
ตอนนี้แผนการของเยี่ยมหานกับศรีวิกา
ไหวใช่ไหม ไปจ้ะ
กำลังดำเนิน